เฮียพี่ป๋อง ผมไม่เอาได้บอกว่าพี่ ไหนบอกถ่ายสารคดีชีวิต นี่แม่งหนังผีชัดๆเลย
เออนะมึงก็ถ่ายไปก่อนบ่นอะไรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่ได้ โอ้ ไปรีบเข้าไปถ่ายเลย
แม่งอยู่ข้างนอกเก่งจังเลยสัตว์กูกลัวเยี่ยวแตกอยู่แล้วสั่งอยู่เนี่ย
ไอ้ล้อ ลืมปิดวอ
อุ้ย ขอโทษครับพี่
มีเวลาพูดขนาดนี้มึงเข้าไปถ่ายเลย
ครับครับ เฮียเอ้ย
เฮ้ยมึงวิ่งหนีทำไมไว้ล้อคนดูกำลังสนุก
โอ้ยสนุกอะไรวะพี่ พี่ไม่เห็นนะแม่งแดกเหี้ยอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย
กูจ้างมึงมาถ่ายไม่ได้จ้างมึงมาวิ่งหนี เฮ้ยเนี่ยนี่แหละมึงถ่ายไว้มึงถ่ายไว้ นะ มึงถามมันมึงถามมันมันเป็นใคร
มึงไกลแล้วมึงเป็นใครอะ
มึงก็ลองถ่ายดูสิ
โอ้ยกูไม่ถ่ายอะไรเหี้ยไปแล้ว โอ้ยกูไม่เอาแล้วกูไม่ถ่ายแล้วไอ้เหี้ย
มึงจะไปไหนกลับไปถ่ายก่อน
โอ้โหมึงสติดีปะเนี่ยข้างในมันผีนะ
โอ้โหผีเผลออะไรกันมึงต้องเข้าใจนะเว้ยสารคดีอ่ะมันคือการตามถ่ายชีวิตคน
กูเข้าใจว่าคนแต่ข้างในมันไม่ใช่คนมันผี
ผีก็เคยเป็นคนมึงกลับเข้าไปถ่ายก่อนมึงกลับเข้าไปถ่าย
ไม่เอาอะ
ไปเถอะ
ไม่เอา
นิดเดียว
ไม่นิด กูไปแล้ว
เดี๋ยวเอางี้
โอ้ย
มึงจะโดนผีกัด หรือโดนกูกัด
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
1
อะไร
2
สองอะไร
3
อะไร
อย่างนี้ก่อน
เฮ้ย
นี่แหละ เป็นไง
ไม่ยังไงกูจะ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ย
มึงเปลี่ยนใจยัง
คือ
อ่ะเอาเข้าไป
กลับไปของมันก่อนเนี่ย
เคลียร์กันไม่จบนะวันนี้ จะถ่ายเสร็จตอนไหนก็ไม่รู้
ไม่ต้องมอง ไป
อ่ะทั้งคนทั้งผีเลย
โอ้ ดูก่อน
เอานั่น งั้นทำไมไม่มาระงับข้อพิพาทกันที่ THAC ล่ะ ที่ THAC สถาบันอนุญาโตตุลาการ ทางเรามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ทั้งการอนุญาโตตุลาการ การประนีประนอม เป็นกลาง สะดวก รวดเร็ว แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด ครบจบที่ THAC เปลี่ยนทุกความขัดแย้งให้เป็นเรื่องง่าย THAC ทางเลือกของคนรุ่นใหม่